แสดงว่ามื้อนี้นี่ออเดอร์ 1,500 กิโลแล้ว
ใช่ครับ
ตันครึ่งนะครับ
นะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่คนมองข้ามนะครับอาชีพที่คนมองข้าม1ไร่สามารถทำได้
ครับผม
7-8 ตันหญ้าในตันต่อไร่ก็อยู่ประมาณ4ตัน
อ๋อ 4 ตันครับผม
3-4 ตัน แพงโกล่า 3-4 ตันนะครับ แต่หญ้ามันมาเลเนี้ยขึ้นขี่
ถ้าไผบ่มาจับเบิ่งนะครับจะคิดว่ามันจะแข็งนะครับแต่ไม่แข็งนะครับ
จะขึ้น อ่อน งัวควายกินได้หมดครับ
นุ่มนุ่มครับ ครับ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาขอความรู้เรื่องหญ้ามันมาเลนะครับหญ้ามันมาเลนี่มันเป็นแบบใดเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับเพราะว่าพี่เพิ่นมีความรู้เรื่องด้านนี้มากเยอะมากนะครับและก็ปลูกเป็นรายแรกๆของอำเภอด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออย่างน้อครับ
ผมเพชรพรเพชรถั่วแก้วเขียวครับผม
โอ้
อยู่บ้านมหาชัย
บ้านมหาชัยตำบลมหาชัย
ตำบลมหาชัยอำเภอปาป่า
จังหวัด
นครพนมครับผม
นครพนมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้จะมาขอความรู้เรื่องหญ้ามันมาเลนะครับ
ครับได้ครับผม
พอดีผ่านมาสวนนี้ก็เลยเห็นว่าพี่เพิ่นเฮ็ดอย่างน้อปลูกหญ้าอย่างน้อนะครับ
เขาปลูกข้าวเขาคือปลูกหญ้าเนาะ
ส่ <laughs> วนมากผมก็ไปหญ้าในกับหญ้าแพงโกล่าครับ ที่เห็นอันนั้นนะ ยังบ่เห็นเลยครับหญ้ามันมาเลเป็นแนวใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ
เพิ่งได้ยินมื้อนี้แม่นบ่ครับ
เพิ่งได้ยินมื้อนี้ครับ
มันมาเลมาแต่ไสอีกเนาะติ
<laughs> คือหลายพันแท้น้อหญ้านี่ อ้าวเนี่ย
คือหญ้ามันมาเล
แม่นเบิดแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับจะเป็นแปลงนี่แปลงพ่อแม่พันธุ์เป็นหญ้ามันมาเล
พื้นที่ประมาณ
ตัวนี้เพิ่งลงไปได้1 ไร่ครับ
1 ไร่เนาะครับ
แต่อันนี้คือแปลงทดลอง1 ไร่มันจะได้จักโลประมาณนั้นนะครับ
โอ้
พื้นที่ ตัวนี้เป็นมันมาเลเพิ่งตัดได้เดือนนึงครับ
อันนี้ตัดแล้วแม่นบ่ครับ
นั่นหลังตัด1
ตัด
เดือนครับตัวนี้
โอ้
อันนี้หลังตัด1 เดือน
ป๊อด
นะครับ ปริมาณ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตรงที่อายุได้70 มื้อที่เขามาเห็ดท่อนพันธุ์
อ๋อครับผม
ว่าความหนา ปริมาณตันต่อไร่มัน
อ๋อ
ได้เป็นอย่างคือว่าตันต่อไร่มันได้ดี
ครับ
ผมอยากพาไปเบิ่งความหนาแน่นของมันนะครับ
โอ้ครับครับ
คือตัวนี้ตอบโจทย์ได้ชัดเจ
ครับผม
นกว่าหญ้าไนท์หญ้าแพงโกล่าอันนี้คือข้อมูลจากผมทำมาเองนะครับ
อ๋อประสบการณ์เฮาเลย
ประสบการณ์อาจ จะผิดเพี้ยนไปจากคนอื่นแต่อันนี้ผมเอาข้อมูลจากที่ผมปลูกเองนะครับ
อ๋อครับผม
ปลูกเองคือ หญ้าในตันต่อไร่ก็อยู่ประมาณ4 ตัน
อ๋อ 4 ตันครับผม
3-4 ตัน แพงโกล่า 3-4 ตัน
อืม
นะครับ แต่หญ้ามันมาลีเนี้ยผมทำได้แล้วต่อที่3ตอนนี้ผมทำได้อยู่ที่8 ตันต่อไร่
โอ้
ต่อที่3นะครับ8 ตันต่อไร่แต่ มันมีคนอยู่มีพี่คนหนึ่งที่แกทำได้แล้ว13 ตันต่อไร่ 13-14 ตัน
ต่อไร่นี่นะครับ
ต่อไร่ต่อพื้นที่1
ป๊อด
ไร่ครับ นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ดูความหนาแน่น ความหนาแน่น ความแน่นความหนาของมันนะครับ
อันนี้คือ เพิ่งตัดไปบ่ครับนี่
เพิ่งตัดมื้อนี้ครับ
โอ้ ลูกค้าจากทางไหนเนาะครับ
ลูกค้ามื้อนี้มาจากพระซองครับ
พระซอง
พระซองนาแกนะครับ
อ๋อ
อำเภอนาแกนะครับ ผมอยากให้เบิ่งความหนาแน่นของมัน
มื้อนี้เพิ่นเอาไปจักโลครับ
มื้อนี้เพิ่นเอามาเอา500โลครับ
500 โล
แล้วจะ มีรอบบ่ายมาเอาอีก1 ตันครับ
บ่ายวันนี้ โอ
ครับผม
้
จะมาเอาอีก
แสดงว่าวันนี้ก็ 1,500 โล
แม่นครับคือลูกค้าเอาไปลอง
แล้ว
แค่100โลแต่ติดใจก็เมาอีกครับผม
ทีนี้นะสอบถามว่าโลละเท่าไหร่
ตอนนี้โลละ10 บาทครับ
โลละ10 บาทนะครับยามันมาเลเนาะ
ถ้าว่าราคา10 บาทก็คือว่ามันหน่อยแต่ถ้าว่าตันละ
ครับ ครับ
10,000 บาทนะครับ
ก็ถือว่าโอ
ถือ้ว่าเป็นอาชีพที่คนมองข้ามนะครับอาชีพที่คนมองข้าม1
ครับผม
ไร่สามารถทำได้ 7-8 ตัน รอบตัดแค่2 เดือนเราก็ได้แล้วครับไร่ละ 80,000 บาท นะครับผม
ไร่ละ 80,000
ถูกต้องครับ
2 เดือน
2 เดือน
ทีนี้มี 6 รอบมี1
1 ปี
ปีมี6 รอบ
ใช่ครับ
8 6
นะครับ
54 โอ้ my god
นะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่คนมองข้าม
อ๋อ
จากวัชพืชที่คนไม่อยากได้นะครับแต่เรามาทำเป็น
ครับผม
พืชเศรษฐกิจได้นะครับผม
พืชเศรษฐกิจที่คนอยากได้ แล้วก็คนสามารถ มาหาเลาะซื้อนะครับ
นะครับแล้วที่นี่ <coughs> หลายๆคนที่ผมปลูกหญ้าถามผมว่าปลูกหญ้าแล้วสิไปขายให้ไผคุณหูวะครับ
ครับ คุ้นครับคุ้น
ปลูกหญ้าแล้วไผสิไปซื้อปลูกหญ้าแล้วสิไปขายให้ไผหนึ่งผมเว้าเลย คนแรกที่เขาจะไปขายให้คือคนที่มีงัวมีควายนะครับ ครับคนที่มีงัวมีควายสอง
ครับ
ปลูกขายไม่ได้เราจะขายให้ใครขายให้วัวให้ควายเรานะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ
นั่นแหละ
เฮ็ดจังได ถ้าเขาปล่อยไว้ตัดให้งัวให้ควายเขาบ่มีคำว่าลุกครับ
โอ
คือตอน้นี้เป็นหญ้าที่มาแรงคนนิยม
ครับ
ตันต่อไร่ได้ดีนะครับ
ก็เพิ่งเคยได้ยินครับเพิ่งเคยได้ยินมันมาเลนี่แหละ
ครับต่อไปนี่คือถ้าเขาขายบ่ได้เขาสามารถอัดก้อนได้ครับ
โอ
อัดก้อนได้คือแพงกูล่านะครับ
้ มั
ถามว่า
กแล้วก็อัดก้อนนี่ก็ได้นะ
ตั ดแล้วก็อัดก้อนครับ
โอ้
หลายๆคนถามอีกถามว่า เฮ้ย มันสิอัดก้อนได้บ่มันเหมือนแพงกูล่าแพงกูล่านี่มันต้นมันน้อย
ครับ ครับ
ผมก็เลยมีคำตอบว่าในความคิดผมว่า ขนาดเฟืองครับ
ครับ
เฟืองบ้านเฮาที่อัดก้อนขายณปัจจุบันเนี่ย
แมน
ลำต้นเท่ากับนิ้วก้อยครับยังอัดก้อนได้นะครับแต่มันมาเลครับแค่ต้นมันจะใหญ่กว่า
ครับ อ่า
แพงกูล่านิดเดียว แต่ข้อ มันจะต่างกันแค่การตากแห้งแพงโกล่าตาก 2 วัน
อืม
แต่ตัวนี้น่าจะเป็น 3 ถึง 4 วันประมาณนั้นนะครับ
ครับเพราะว่ามันอาจจะใหญ่กว่านิดนึง
ยังไงก็ขายได้ครับคือไม่มีอะไรที่เสียหายนะครับปลูกตัวนี้ปลูกทีเดียว
อืม ครับผม
ขายได้ตลอดนะครับขายได้ตลอด
ครับ รอบตัดคือ2 เดือน
2 เดือนครับ
ทำพันธุ์นะครับ
ใช่ครับ2 เดือน
ทำพันธุ์
ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะครับ
บัดนี้ขั้น ถ้าสมมุติว่าเราจะตัดให้กินนี่เด้เดือนเดียวได้ไหม
ตัดให้กินเดือนเดียวก็ได้แต่ปริมาณตันต่อไร่
โอ้ อ๋อมันจะน้อยลง
จะไม่ได้เหมือนอายุที่เราทิ้งไว้อยู่ประมาณ60 วัน
ครับผม
แต่ถามว่าตัดเร็วโปรตีนยิ่งสูง แต่ถ้าเราปล่อยให้มันแก่มันแข็งปริมาณเยอะแต่เปอร์เซ็นต์ปริมาณเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงนิดหน่อยนะครับผม
อืม ครับผม อ๋อ แสดงว่ามื้อนี้นี่ออเดอร์1,500 กิโลแล้ว
ใช่ครับ
ตันครึ่งนะครับ
นะครับ
โอ้โห
ออเดอร์มีเกือบทุกวันนะครับเพราะว่า
เกือบทุกวันเลยครับ
ถือว่าเป็นหญ้าที่ยังมีน้อยในเขตอำเภอเขตจังหวัดนะครับ
ครับ
ถือว่า
หลายคนก็ถามผมเข้ามานะครับ
ครับ
ปลูกแล้วจะขายให้ใครนี่แม่นแม่นความพี่เพิ่นเว้าอีหลีนะครับปลูกแล้วจะขายให้ใคร
คำตอบน่าจะมีนะครับ
ครับ
หลายๆคน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่า เฮายังบ่มีสินค้าเลยแล้วเฮาไปถามหาว่าเฮาสิไปขายให้ไผนี่
นะครับ ถูกต้องครับ
มัน
สิ่งไหนที่มีน้อยราคาย่อมสูงครับ
แม่น
สิ่งไหนที่มีน้อยราคาต้องอยู่กับเรานะครับผม อันนี้คือผมคิดประจำเลย
ครับ
นะครับ ถามว่า
แล้วในสวนของเฮานี่มีหญ้ากี่สายพันธุ์นะครับเดี๋ยวให้
ตอนนี้ของผมมีอยู่8สายพันธุ์
8สายพันธุ์
สายพันธุ์ที่1ก็คือแรกๆเลยเป็นหญ้าแพงกูล่านะครับ
ครับ แพงโกล่าครับ
2ตอบโจทย์ก็คือหญ้าไนท์
ยาไนท์ครับ
3ก็คือหญ้า
มันมาเล
มันมาเล
ครับ
นะครับ4ก็คือหญ้าหลงซูเปอร์แม็ก
หญ้าหลงเนาะ
นะครับ 5ก็คือหญ้าขน
หญ้าขน
6ก็คือ หญ้าหวายข้อ
หวายข้อหวายข้อก็มีนะครับ
ที่กำลังมาตอนนี้7หรือ8แล้ววะทีนี้
7ครับ
7เนาะ7แล้ว
ยาเผา
หญ้าเผา
ครับยาเผา
หญ้าเผานะครับ ตอนนี้ที่ตามมาอีกทีก็จะมีหญ้า ไอ้หลง ไอ้ หลงอีกตัวหนึ่งนะครับหลายอีก
โอ้
สองสายพันธุ์ที่กำลังจะมานะครับ
ครับ
ตอนนี้ ฝากติดตาม
ถ้าหญ้าเลื้อยนี่
ตระกูลเลื้อยจบที่นี่ครับผม
จบที่นี่เลยเนาะโอ
แน่นครับ
้
ตระกูลเลื่อยนะครับ
ครับ
นี่ผมอยากให้เขามาเบิ่งใกล้ๆความหนาแน่นของมันครับ
ครับ
หนาแน่น ความหนาของมัน บางคนสงสัยว่ามันแม่นว่าไอ้8 ตัน 10 ตันต่อไร่นะครับ พื้นที่มันบ่มีพื้นที่ว่างเลยครับ
มัน
ตัวนี้มันจะเลื้อยให้มันเต็มพื้นที่แล้วค่อย ขึ้นขี่กันขึ้นนะ
ถ้าไผ่บ่มาจับเบิ่งนะครับจะคิดว่ามันจะแข็งนะครับแต่ไม่แข็งนะครับ
อ่อนนุ่ม วัวควายกินได้เบิดครับ
นุ่มนุ่มครับ
ความยาวของมันนี่ครับผมจะเอาให้เบิ่งเกือบ2 เมตรครับ
อ่ะ อ่ะ
ความยาวความสูงของมันนะครับ
พี่เพิ่น
เบิ่งเลยครับ
ในส่วนนี้นะครับ อ่ะ นะพี่เป็นถอนให้เบิ่งนะครับ
ความสูง
โอ้
ความสูงความอ่อนนุ่นคือ รัศมี1 เมตรเนี่ยครับ
เม็ดกว่าอยู่แล้วเม็ด 50อยู่แล้วนี่
กินได้สบายเมตรเกือบเมตร 50 นะครับ
อ๋อ
ความอ่อน
นะครับ
กินได้สบายนะครับ
ไม่แข็งนะครับไม่แข็งไม่แข็งเลยนะครับ
บัวแข็งครับ บัวแข็ง
ถ้าใครเห็นจากภาพนี่จะคิดว่าแข็งนะครับ
ตัวนี้
แต่ ผมจับเบิ่งแล้วครับบ่มีแข็งครับนุ่ม
ผมเอาไว้เห็ดพันธุ์ครับตัวนี้อายุมัน70 วันครับ
อ๋อ70 วัน
นี่ครับอายุ70 วันความอ่อนความนุ่มกินได้เลย
ถ้าสมมุติว่ามี FC อยากมา ซื้อตอนนี้นี่มีพันธุ์มันอยู่บ่ครับนี่หรือจะเบิดแล้ว
ตอนนี้มีครับ มีได้ตลอดครับตอนนี้
มีตลอดเนาะ
เพราะว่าผมขยายได้ตอนนี้
อ๋อครับ
3-4 ไร่
ครับ
พื้นที่ขยาย3-4 ไร่
แล้วในเรื่องการติดต่อเข้ามาหาฟาร์มนี้เนี่ยครับขอเบอร์โทรเลยค่รับ
ที เบอร์โทรเลยครับผม
เบอร์โทรเป็น
เบอร์โทร 089 ครับ
089 ครับ
840
840
5042ครับ
5042 นะครับ
ครับหมอเพชรครับ
Facebook เด้ครับ
เฟซบุ๊กก็พรเพชรโถแก้วเขียวเลยครับผม
พรเพชรโถแก้วเขียวนะครับตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอ้
เรื่องยา
ต้องขอขอบคุณคุณหมอพรเพชรนะครับว่า
ครับผม
มื้อนี้เราได้เห็นนะครับเราได้เห็น หญ้
หลายๆชนิดครับ
ามันมาเลเนาะอันนี้เนาะ
ครับมันมาเลย
ผมก็จนหลงครับจนหลงว่าหญ้าเพิ่นหลายเหลือเกินนะครับเนี่ย
ไปเบิ่งหลายๆหม่องมาแล้วเพิ่งรู้ว่ามีมันมาเลเนาะครับ
ครับ ครับแม่นครับ อันนี้คือหญ้ามันมาเลที่น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากใครสนใจก็สามารถติดต่อกับพี่เขาเพื่อนเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้นะครับ
ครับ ตันต่อไร่ ปริมาณตันต่อไร่ดีครับ
อันนี้ก็คือ โลละ10 บาทนะครับโลละ 10 บาทอยู่
10 บาทหน้าสวนครับ อยู่หน้าสวนครับผม
นะครับ หน้าสวนเลย
หรือจะให้ส่งแบบกระสอบ ก็
เป็นกระสอบก็มี
3 กระสอบ 1,000 บาทนะครับ
3 กระสอบ 1,000บาท
ส่งได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับ
รวมส่งนะครับรวมส่ง 3 กระสอบ
รวมส่งครับ รวมส่ง
1,000 บาทนะครับ
มีทุกที่ทุกสายพันธุ์
โอเคนะครับ ถ้าใครอยากทักมาก็ทักบอกว่าเป็น FC ของช่อง2เด็กน้อยนะครับ อยากซื้อด้วยอะไรประมาณนี้ก็ทักพี่เพื่อนมาได้นะครับคุยง่ายนะครับคุยง่าย
เพิ่งตัดไปครับ พื้นที่ตัดทางนี้ทางนั้นก็น่าพอตัดอีกแล้วนะครับผม
นะ อันนี้คือตัดวันนี้นะครับนี่
ตัดวันนี้ครับ
ตัดวันนี้นี่ครับ
500 กิโล
500 กิโลนะครับ
นะครับ แล้วพื้นที่
พูนนะครับประมาณ1ไร่นะครับพื้นที่ประมาณ1ไร่
ตอนบ่ายจะเป็นข้างบนกับตรงนี้
โอ้
เนี่ยพื้นที่แค่นี้ครับ ประมาณ2 เมตรนะ
สมมุติว่าถ้าเราปลูกข้าว1ไร่นี้จะได้ประมาณกี่บาทครับ
1 ไร่ผมให้เต็มที่เลยเต็มที่สวยที่สุดนะครับผมให้300 โลเลย
300 โล
โลละ10 บาทเหมือนกัน
โลละ10 บาทได้ 3,000
300 โลละเท่าไหร่ได้ 3,000 ในรอบ1 ปี
อือฮึ
12 เดือนครับผม
ครับ แต่
ได้ 3,000 บาท ต้องมีค่าไถค่าปั่น ค่าถอนกล้าค่าเม็ดพันธุ์ แต่ปลูกหญ้านี้
ครั้งเดียว
คือ 2 เดือน จะได้อยู่ที่8 ตัน
8 ตัน
8 ตันก็คูณเอาครับ8 คูณ 10นะครับ
ครับ8
ในรอบ1 ปีเราจะตัดได้อยู่ 4-5 รอบนะครับ ไม่ต้องเอาแบบสัก3 เดือนตัดทีนึงก็ได้ครับ
ครับ ฉะนั้น เปลี่ยนแนวคิดนะครับชาวนาทั้งหลาย
ครับ
เปลี่ยนเถอะผมว่า
ครับคำว่า แต่ก่อนแต่เก่านะครับถ้าลองเปลี่ยนใจเปลี่ยนแนวคิดนะครับลองดูว่าเปลี่ยนนาข้าวเป็นนาหญ้านะครับลองดูครับ
<laughs> โอ
เดี๋ยวจะเห็นว่ามันแตกต่างยังไง
โอเคนะครับ
หลายๆคนอีกทีครับหลายๆคนถามว่าปลูกหญ้าแล้วจะกินหญ้าแทนข้าวเหรอประมาณนั้นแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นครับผมคิดว่า
<laughs>
ผมขายหญ้าไปครั้งเดียวผมซื้อข้าวกินได้ถึง3 ปีนะครับผม
โอ้โห
ผมมองอย่างนั้นนะครับผม
ครับ ยังไงก็เนี่ยยังไงก็ ฟังวัยรุ่นบ้างนะครับคน
อย่างน้อยหัวทันสมัยครับ
เฒ่าคนแก่ ฟังวัยรุ่นบ้างเพราะว่า
แล้วอีกทีหนึ่งก็คือ หลายๆคนทำนาส่วนมากจะได้กินข้าวไม่ค่อยสวยละครับ
ครับ
แต่คนไม่ได้ทำนาจะได้กินข้าวสวยเพราะเอาเงินไปซื้อข้าวจากโรงสีใหญ่เม็ดขาวๆไม่ต้องไปนั่งเก็บก้อนหินไม่ต้องไปนั่งเก็บเม็ดหญ้านะครับ
โอ้แมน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 
เราต้องเปลี่ยนแนวคิดครับถามว่า มันดีไหมทุกอย่างมีดีแล้วก็มีข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างนะครับแล้วแต่มุมมอง
ครับ โอเคครับ
นะครับ ใครคิดยังไงไม่ผิดนะครับ
ยังไงก็ต้องขอบพระคุณหมอเพชรมากนะครับ
ครับผม
ในวันนี้ที่ให้ความรู้เรา
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับหมอเพชรครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับผม